ชมรมผู้ประกอบการศูนย์การค้าไนท์บาซาร์ร่วมกับพุทธศาสนิกชนชาวเชียงใหม่ ตักบาตรฮอมบุญ พระสงฆ์ 99 รูปเพื่อสร้างเอกลักษณ์และสืบสานวัฒนธรรมล้านนา นายสุริยะประสาทบัณฑิตผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ได้นำผู้ประกอบการศูนย์การค้าไนท์บาซาร์พร้อมด้วยพุทธศาสนิกชนชาวเชียงใหม่ร่วมทำบุญตักบาตรพระสงฆ์ 99 รูปตามโครงการตักบาตรฮอมบุญเพื่อสืบสานวิถีชาวพุทธและสร้างวัฒนธรรมอันดีงามทางศาสนาโดยจัดเป็นประเพณีกิจวัตรประจำท้องถิ่นเป็นประจำทุกเช้าวันเสาร์ตลอดเส้นทางถนนช้างคลานย่านไนท์บาซาร์ตั้งแต่บ้านโบราณโครงการกาแลไนท์บาซาร์ไปจนถึงพันทิพย์พลาซ่าเชียงใหม่และสิ้นสุดที่โครงการตลาดอนุสารณ์ ทั้งนี้ยังได้เชิญชวนให้ชาวเชียงใหม่ร่วมแต่งกายด้วยชุดสีพื้นเมืองสีขาวเพื่อความเป็นเอกลักษณ์ของชาวล้านนาสร้างภาพลักษณ์ที่ดีด้านการท่องเที่ยวและยังเป็นสัญลักษณ์แห่งการทำจิตใจให้สะอาดร่วมกัน